ตัวที่ใครๆก็บอกว่ามันโคตรเลดเลย อย่าปล่อยให้ไว้ตัวสุดท้าย มันโหด เด็กๆแห่งสื่อไหลเคอร์ต่างบอกว่า นี่คืออาจารย์แม่ผู้โหดร้าย ไปดูพร้อมๆกันเลยว่ามันจะเด็ดสักแค่ไหน กับจานแจ็ค WineNight Gamer ครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมจานแจ็ค WineNight Gamer นะครับ ก็มาอยู่กับเกมทางด้านของถังซานโมบายเหมือนเดิมนะ กับการรีวิวตัวละครครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับอาจารย์เอ้อหลงนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะนะ ผมเห็นหลายๆคนหลายๆตัวหลายๆคนก็ เอออาจารย์เอ้อหลง อาจารย์แม่นะครับ กับฉายาว่าอย่าให้อาจารย์แม่นั้นโมโหนะ อาจารย์เอ้อหลงนะครับ เกิดในตระกูลราชามังกรสายฟ้านะครับ วิญญาณยุทธสายโจมตีนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครได้ดูแอนิเมชันเนี่ยจะรู้เลยว่า อาจารย์แกโหดจริงๆครับ ใครเนี่ยไม่กล้าแหยมกับอาจารย์แกเลย งัดสุดได้หมดนะครับ แล้วในเกมเนี่ยจะโหดสักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
正在奔向你。
别挡在我面前，
อาอาจารย์เอ้อหลงของผมอยู่แค่สามดาวนะครับอาจจะ
你想变成焦炭？
ไม่ได้เปิดทักษะของ สองหมื่นห้าพัน นะครับ วงแหวนวิญญาณนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแต่ว่าผมจะอธิบายทั้งหมดเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันที่วงแหวนกันเลยครับ สำหรับสายความเร็วโจมตีเนี่ย จะมีด้วยกันคือนกและด้วงนะครับ สองประเภทนะ เริ่มกันที่นกก่อนนะครับ วงแหวนวิญญาณที่หนึ่งนะครับ ประเภทนกนะครับ ความกดเกลี้ยวของมังกรนะครับโจมตีและสร้างความเสียหาย หกร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูนะครับ และเผาไหม้ศัตรูตัวนั้นนะครับ หากว่าตัวที่เราเลือกโจมตีเนี่ย เป้าหมายของเราเนี่ย ติดเผาไหม้อยู่แล้วนะครับ ศัตรูทั้งหมดเนี่ย จะได้รับความเสียหายจากสถานะเผาไหม้นะ ก็ถือว่าเวลาตีเนี่ย ถ้าเลือกตัวได้เนี่ย เลือกตัวที่เผาไหม้อยู่แล้ว คือมันมีไฟติดตัวอยู่แล้วนะครับ และวงแหวนวิญญาณเนี่ย ระดับปีเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายของการเผาไหม้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตามปีเลยพันก็บวกสอง อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เพิ่มความเสียหายของไฟนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ วงแหวนวิญญาณที่สองครับ รูปแบบนกนะครับ มังกรระเบิดอัคคีนะครับ รับค่าพลังโจมตีและขีดจำกัดของพลังชีวิตนะครับ ของเพื่อนร่วมทีมนะครับ ให้กับตัวเองนะครับทุกครั้งเนี่ยที่มีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตาย อาจารย์เอ้อหลงเนี่ยจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีมที่ตายนะครับ และถ้าหากมีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตายถึง สี่ คนนะครับ อาจารย์เอ้อหลงจะเข้าสู่สถานะพลังกายปะทุทันทีนะครับ เป็นเวลา สี่ รอบนะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่าเลดนะครับ เพื่อนตายเรายิ่งเก่งอ่ะ ตัวนี้นะครับ เอาไปลงเล่นในด่านพวกด่านที่ยากๆอ่ะ อาจารย์เอ้อหลงน่าจะช่วยเก็บได้ดีเลยนะครับ พวกหากระดูกวิญญาณเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่ไม่เลวเลยนะ แล้วก็ระดับวงแหวนวิญญาณนะครับ ระดับอ่าระดับวงแหวนวิญญาณระดับ หนึ่งพัน นะครับ ได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ stat ที่อ่าเพื่อนตายนะครับ ปกติคือ ยี่สิบ นะครับ ที่มันบอกในความสามารถของ skill จะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ เมื่อเพื่อนในทีมตายเนี่ย อาจารย์เอ้อหลงจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเองนะครับ โดยคิดค่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณด้วยเพื่อนที่ตายในทีมนั่นเองนะครับ เพื่อนร่วมทีมที่ตายนะครับ ระดับ สองหมื่นห้าพัน อ่าวงแหวนวิญญาณเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหาย critical ขณะที่ตัวเองโกรธอยู่เนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็ดมากครับ เสียดายนะที่อาจารย์เอ้อหลงของผมตอนนี้เป็นแค่ สาม ดาวนะครับ เนื่องจากเปิดได้มาก็มีคนขอกันมาเยอะนะ พอๆกับเทพกระบี่เฉินซินนะครับ มีคนขอกันมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะหาโอกาสทำให้นะ ระดับวงแหวนวิญญาณถ้า สี่ ดาวเนี่ย อาจารย์เอ้อหลงจะเป็นตัวที่จี๊ดจัดๆเลยอะเพิ่มความเสียหาย critical สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ จี๊ดสุดๆเลยครับ วงแหวนวิญญาณที่สามนะครับ ประเภทนกนะ อัคคีพิโรธอัศนีสะเทือนนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรู และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะเผาไหม้เป็นเวลาสองรอบนะครับ หากตัวที่เราตีเนี่ยติดสถานะเผาไหม้อยู่แล้วนะครับ ความเสียหายของ skill นี้จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ก็ถือว่าเด็ดนะครับ แล้วก็ความสามารถวงแหวนวิญญาณนะครับ หนึ่งหมื่น ปี เอ้ย หนึ่งพัน ปี หนึ่งหมื่น ปี และ สองหมื่นห้าพัน ปี จะเป็นการอัปเกรด skill นี้นะครับ ก็คือโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงเพิ่มขึ้น อ่า โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือความสามารถด้านบนครับ ความสามารถที่ผมบอกไป ถ้าเป็นพันปีเนี่ย ก็คือโอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงก็เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ตามลำดับเลยครับ ตามปีเลย ใครมาชวนเนี่ย เวลานี้กำลังรีวิวอย่าพึ่งนะ อย่าหาว่าไม่มีน้ำใจนะครับ สำหรับเพื่อนร่วมกิลด์นะ ตีๆกันไปก่อนเลยนะครับ ยังไม่ว่างนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะ ยิ่งมีระดับวงแหวนวิญญาณเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่เราจะใช้ทักษะ skill นี้ก็ยิ่งแรงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สั้นๆเลย วงแหวนวิญญาณที่สี่นกนะครับ เปลวอัคคีกระหายโลหิตนะครับ เพิ่ม buff ให้กับตัวเองนะครับ buff เสน่ห์มังกรไฟนะครับ ระหว่างที่ได้รับ buff นี้นะครับ อาจารย์เอ้อหลงนะครับ จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ได้รับเกือบครึ่งนึงของตัวเองที่มีเลยนะ buff นี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปีนะครับ เพิ่มความเสียหายที่เป้าหมายจะได้รับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งหมื่น ปี ขณะที่ได้รับ buff เสน่ห์มังกรไฟนะครับ ถ้าอาจารย์เอ้อหลงนะครับ โจมตีตัวที่เลือดน้อยสุดของฝั่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ย โอกาสติด critical คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใส่วงแหวนวิญญาณ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ แล้วเราไปตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดของฝั่งตรงข้าม โดนคิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไงก็คิครับ ต่อให้อัตราคิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไงก็คิครับ โอ้โห ถือว่าเด็ดนะเนี่ย แล้วก็ระดับวงแหวนวิญญาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ขณะที่เราเนี่ยสังหารศัตรูได้สำเร็จนะครับ ระยะเวลา buff จะถูก reset สมมุติว่าเราเหลืออีก turn เดียว buff จะหมด จะถูก reset กลายเป็นสอง turn เหมือนเดิม และ buff นี้น่ะจะทำงานให้เราทันทีโดยที่เราไม่ต้องกด คือใช้ต่อเนื่องครับ ยิงค่าได้ buff reset อยู่ได้ต่อเนื่อง บวกสอง บวกสอง อยู่ได้ต่อเนื่อง ใช้ได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลา turn ไปกดเลย นี่ โอ้โห สมแล้วกับที่ชื่อทักษะว่าเปลวอัคคีกระหายโลหิตนะครับ เด็ดจริงๆ มันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยครับ รี อ่า ต้องรีวิวแล้วของดีขนาดนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอแวะบอกทางด้านของการจัดทีมในการไปตีรอบนี้นะครับ เนื่องจากทักษะของอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยคือถ้ามีเพื่อนร่วมทีมที่ตายเนี่ย เขาจะได้รับ อ่า stat ต่างๆนะครับ และตายครบสี่คนจะได้รับสถานะนะครับ พลังกายปะทุเนี่ย ผมก็เลยใส่ตัวที่เวลสิบมาหมดเลยครับ ยกเว้นเอาซือขานะครับ จะมีแค่เอาซือขาอาจารย์เอ้อหลงนะครับ ที่เป็นตัวหลักที่ใช้นะครับ นอกนั้นเอาตัวมารับ มารับ damage นะครับ ไม่ต้องคิดมากถ้าเห็นว่าเขาปิวง่ายๆนะ เอาละครับ เริ่มครับ เอ้ย ตีไป ตีไปเลย ตีไปเลย โห อย่าตี อย่าตีตัวเรา ขอใช้ตะกี้หน่อยสิ
踏入深渊。
นะครับ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะ เพราะสิ่งที่เราต้องการคือ ให้อาจารย์เขาตาย อ่า เดี๋ยว อันนี้เร่ง turn ไปแล้วกัน ไส้กรอกเห็ดบินไป เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบทางด้านของทักษะกันนะ เดี๋ยวเริ่มกันด้วยทักษะที่หนึ่งนะครับ ความโกรธเกรี้ยวของมังกรนะครับ ผมเลือกตีเป็นตัวเลือดน้อยๆแล้วกัน เพราะว่ามันจะติดสถานะเผาไหม้ไว้แล้วอ่ะ เอามีตัวนี้ติดสถานะเผาไหม้นะครับ เห็นไหม ขึ้นสีม่วงๆครับ ตัวมันไม่ไหม้ แต่มันไม่ใช่นะ มันไม่ได้ติดนะ อู้ มันมีติดเกาะ <laughs> เขินๆเลยเมื่อกี้ เขาติดสถานะ immune นะครับ คือไม่รับความเสียหายนะ อ่า เรียบร้อยครับ ผมผมเขินเลยเมื่อกี้ คุณผู้ชม เขินนะเนี่ย โอเค ตีไปก่อนครับ คือตอนนี้มีเพื่อนร่วมทีมตาย อ่า เมื่อเพื่อนร่วมทีมตายเนี่ย จะเห็นว่ามีแบบแสงขึ้นที่ตัวอาจารย์เออเออหลงเลยนะ อันนี้ก็โจมตีธรรมดาไปก่อนนะครับ อัศนีพิโรธ อ่า ทักษะที่สาม อัศนี อัคคีพิโรธ อัศนีสะเทือนนะครับ ตุ่ม เอาเสื้อขาเพิ่มบัฟมาก่อน จุ๊บไปหนึ่งที โอ้โห ไอ้พวกนี้ติดสถานะเกาะกันทั้งนั้นเลย บายไปก่อนครับ กูจะตายแล้วเพื่อน อีกสองตัว อีกสองตัว ตายตายไปเลย ตายตาย ออกมาปั่น เอาเรียบร้อยครับ เมื่อ เมื่อมีเพื่อนร่วมทีมตายถึงสี่คน อาจารย์เอ้อหลงแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับ
ช่วยไม่ได้
เห็นไหม
คงต้องถ่วงเวลามากกว่านี้ซะแล้ว
ว้า เมื่อแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วเราก็ต้องโชว์ทีเด็ดครับ ทักษะวิญญาณที่สี่ เปลวอัคคีกระหายโลหิต มา เดี๋ยวอาจารย์เอ้อหลงจะโชว์ว่า เด็กๆเนี่ยควรเชื่อฟังผู้ใหญ่ ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง ความโกรธเกรี้ยวของมังกร นี่ครับ เมื่อมีศัตรูตายเรื่อยๆ ก็รีเซ็ตไปเรื่อยๆครับ โจมตีธรรมดา อืม ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง เปลวอัคคีกระหายโลหิตนะครับ อ่า เพิ่มบัฟให้กับตัวเองครับ สถานะติดไฟ ตี โอ้โห เข้าไปแสนหก ติดคิดจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลือดน้อย เป็นไงครับ อาจารย์เอ้อหลง เด็ดนะเนี่ย ตัวนี้เนี่ย อ่ะละครับ ก็มาอยู่ในส่วนที่เป็นรูปแบบที่สองนะครับ อ่า รูปแบบวงแหวนด้วงนะครับ ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง รูปแบบด้วงนะครับ เปลวไฟมังกรผ่านสิ้นนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับศัตรูนะครับ โดยการโจมตี สาม ครั้งนะ ครั้งละ สองร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าหากว่าเราโจมตีศัตรูเนี่ย ครั้งที่สาม เลือดของศัตรูเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ เดี๋ยวอธิบายกันง่ายๆนะครับ คือจะตี สาม ครั้งนะครับ ครั้งละ สองร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของอาจารย์เอ้อหลงนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อตีครั้งแรกเข้าหนึ่งร้อยสมมุตินะ ครั้งแรกหนึ่งร้อยครั้งสอง หนึ่งร้อยครั้งสามที่กำลังจะโจมตีไปถ้าหากเลือกเลือดตัวที่เราโจมตีน่ะน้อยกว่าครึ่งนึงน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะตีแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในครั้งสุดท้ายนะครับ ระดับวงแหวนวิญญาณนะครับก็คือจะบวกนะครับทางด้านของเปอร์เซ็นต์ แรง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็กลายเป็นแรงสองร้อยแรง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิ่งวงแหวนวิญญาณสูงยิ่งแรงครับในการโจมตีครั้งสุดท้ายนะ นะครับทักษะที่สองนะครับรูปแบบด้วงนะครับ ลมปราณมังกรเพลิงพิโรธนะครับ ความเสียหายของอาจารย์โอ้หลงเนี่ย จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เลือดของศัตรูน้อยลงนะครับ โดยนับจากตัวที่น้อยที่สุดนะครับ และถ้าหากเลือดของศัตรูตัวนั้นน่ะน้อยลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยอาจารย์เอ้อหลงนะครับจะได้รับความเร็วในความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยความสามารถ หนึ่งพัน ปีและ หนึ่งหมื่น ปีจะสามารถทับซ้อนกันได้โดยได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ โดยจะได้มากกว่าอ่าได้ตัวที่สองเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ความอ่าปกติเนี่ยเราจะได้ รับเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของตัวที่สองนะคือตัวแรกเนี่ยเราจะได้เต็มๆ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวที่สองเราจะได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเรามีวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปี และเราจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราได้วงแหวนระดับวิญญาณ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ แล้วก็ระดับวงแหวนวิญญาณระดับ สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับ เมื่อศัตรูตายนะครับอาจารย์เอ้อหลงจะได้รับพลังโจมตีนะครับ ขีดจำกัดพลังชีวิตอัตรา critical เนี่ยเพิ่มขึ้นถาวร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ ผมคงจะรีวิวให้เห็นไม่ได้เนื่องจากผมยังไม่มีระดับสีดาวของอาจารย์เอ้อหลงนะครับ ง่ายๆว่าถ้ามีคนตายนะครับศัตรูตาย เราได้รับบัฟถาวรเลยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเลือดและอัตราครินะครับ ดีมากๆเลยนะดีสุดๆเลยแหละนะครับ แจ่มแมวมากๆเลยนะครับสำหรับทักษะนี้นะครับ ทักษะวิญญาณที่สามนะครับรูปแบบด้วงนะครับอัศนีพิโรธนะครับ อัคคีพิโรธอัศนีสะเทือนนะครับทักษะนี้ผมผมชอบพูดชื่อผิดอะชื่อมันอ่านค่อนข้างงงๆนะครับ โจมตีศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ และถ้าหากเลือดของศัตรูเนี่ย ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ความเสียหายที่ได้รับเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็วงแหวนวิญญาณจะเพิ่มระดับของความเสียหายเมื่อเราตีศัตรูนะครับเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน ปีจะทำให้แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปีจะทำให้แรงเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน ปีเนี่ยจะทำให้แรงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ยิ่งเลือดศัตรู น้อยเนี่ยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดนอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยสะกิดเจ็บๆแน่นอนนะครับ ทักษะวิญญาณที่สี่นะครับ คลื่นปะทุมังกรไฟนะครับ รูปแบบด้วงนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ แปดร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย แปดร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ให้กับศัตรูนะครับ ถ้าหากว่าก่อนที่จะใช้ทักษะเนี้ย ก่อนที่เราจะใช้ทักษะที่สี่เนี่ย ใน เอ้ย ใช่ครับ ก่อนที่เราจะใช้ทักษะนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วย <laughs> น้ำลาย ติดคอเมื่อกี้นะครับ เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ ทั้งหมดทุกคนเลยนะ เลือดน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทักษะนี้จะใช้เกรดลดลงหนึ่ง อย่างตอนนี้ครับ ใช้เกรดทักษะอยู่สี่ใช่ไหม ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนร่วมทีมเนี่ย ทุกคนเลยนะ ทั้งทีม เลือดน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีม เกรดทักษะจะใช้เพียงแค่สามครับ ลดการใช้เกรดทักษะลงนั่นเองนะครับ ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปีนะครับ ความเสียหายนะครับ สร้างความเสียหายให้ให้กับศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้เนี่ย เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ เงื่อนไขการใช้เกรดลดเกรดเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ คือปกติเนี่ยมันบอกว่าเพื่อนร่วมทีมต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จะเปลี่ยนเป็นเพื่อนร่วมทีมเลือดน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การใช้เกรดจะลดลงนะครับ แล้วก็ ระดับวิญญาณ สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ติดเผาไหม้อยู่เนี่ย เพิ่มขึ้นอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรแรง ใครมีระดับวงแหวนวิญญาณ สองหมื่นห้าพัน ปีแล้ว อาจารย์เอ้อหลงสี่ดาว ผมบอกเลยว่า ตัวนี้นี่ แรงจริงๆครับ เดี๋ยวเราไป test skill กันเลยดีว่ามันจะดีมากแค่ไหนครับ สมคำล่ำลือหรือเปล่าสำหรับฝั่งด้วงนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ใส่ตัวมารับ รับความตายนะครับ เฮ้ย ลืมไปว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องใส่ตัวมารับความตายแล้วนี่ ใช่ไหม เพราะว่าไม่มีผลว่าเพื่อนร่วมทีมตายเยอะๆนะครับ เฮ้ย อ๋อ มีผลดิ ผมก็ลืม เพราะว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมเลือดน้อยๆนะครับ เราจะได้ โอเค มา ตีธรรมดาไป จุ๊บหนึ่งที เอื้อ เอื้อ ใบไปก่อนแล้วกัน
这
โอ้ย มีติดด้วย
就是万劫不复。
ตี โอเคครับ ใช้เกจเลย เพิ่มเกจนะครับ เอาสิค่ะ อ่า ถึงตาอาจารย์เอ้อหลงนะครับ ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง เปลวไฟมังกรผ่านสิ้นนะครับ ตีตัวขวาสุดเลยแล้วกัน ตุ่ม ติดมึนด้วยอ่ะเนี่ย โอ้โห ไม่มีเขียนไว้ด้วย แต่ติดมึน ถ้ามีศัตรูตายเหรอ อันนี้ผมบอกไว้เลยว่ามันไม่มีเขียนจริงๆนะ ที่ผมแปล ติดมึนนี่จากผลจากอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมแปลไม่ถ้วนนะ ผมก็ดูดีเลยนะ ดูดีแล้วนะ ติดมึนจากอะไรงงเลยครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ
深渊。
ตีธรรมดากันไปก่อนครับ ไส้กรอกปีกบินถลาลม ทักษะวิญญาณที่สามนะครับ อัคคีพิโรธอัศนีสะเทือนนะครับ อันนี้ถ้าตีตัวเลือดน้อยจะดีมากนะครับ แต่ว่าไม่มีตัวเลือดน้อยเลย ก็ตีธรรมดา ตีธรรมดาไป ไม่มีใครตีเพื่อนร่วมทีมเราตายเลยเหรอ เลือดน้อยๆเลยเหรอ ความสามารถเราก็ไม่ทำงานแล้วเนี่ย ลืมไปว่าไอ้นี่ stage หนึ่งนะครับ อ่ะ ทักษะวิญญาณที่หนึ่งอีกทีครับ ตุบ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 หายไปเลย สามที อ่า เลี้ยง เลี้ยงเกตแล้วกันครับ ผมเอาตัวเลี้ยงเกตมาน้อยนะครับ มีแค่ตัวเดียว ตอนนี้อาจารย์เอ้อหลงเนี่ยต้องการเกต ตีทีไปก่อนครับ เสียเวลาตัวมาเยอะจริงๆนะเนี่ย ถ้าไม่ทำงานเนี่ย ตีธรรมดาไปเลย เร็วๆเร็วๆเร่งเกตเพื่อให้ได้ทักษะที่สี่นะครับ เมื่อกี้ผมใช้ทักษะที่หนึ่งซ้ำไปนะ มันมีอีกเฟสหนึ่งนะครับ โห เสีย เสียเวลามากครับ อ่า เห็นปะมีเพื่อนร่วมทีม เด็ดมองเท่งไปแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าทักษะของอาจารย์เอ้อหลงจะใช้เกรดลดน้อยลงหรือเปล่า แต่มันบอกว่าเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด อ่า น้อยลงครับ ตอนแรกใช้สี่ เห็นไหมเพื่อนตายไปสองครับ ก็กลายเป็นว่า เหลือแค่สองนะครับ อ่า อันนี้ผมขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดไปนะครับว่าถ้าระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งหมื่น ปีเป็นต้นไปนะครับ มีเพื่อนนะครับที่เลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะลดลงใช่ไหมครับ ต่อหนึ่งตัวเลยนะ แต่ถ้าหากมีคนตายก็ลดลงอย่างนี้นะครับ คือตายสอง เกรดจากสี่เหลือสองนะครับ ทักษะวิญญาณที่สี่ คลื่นปะทุมังกรไฟ ใส่ตัวไหนดี อืม ตุ่ม หายไปหนึ่ง จุ๊บจุ๊บ อ่าผมอธิบายก็น่าจะชัดเจนค่อนข้างจะ ชัดแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ skill ทักษะของอาจารย์เอ้อหลงนะครับโหถือว่าเด็ดดวงใช้ได้นะตัวนี้ปั้น และผมว่าใช้ได้ยาวๆในตัว late ๆเลยนะ ไป อ่ามันเหมาะกับทีมที่ มีตัวที่เปิดดีๆให้ก่อนอะแล้วอาจารย์เอ้อหลงเป็นตัวเก็บ kill นะครับเป็นตัว late อะเป็นตัวตามหลังนะครับ มือ sniper ซุ่มยิงจากตอนหลังๆอะและให้มีตัวที่ damage แรงๆจ๋าๆเนี่ยนำหน้าไปก่อนอะประมาณนั้นนะสำหรับอาจารย์เอ้อหลงนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ผมแนะนำนะครับอยู่ที่ว่าใครจะเลือกใช้แบบไหนนะ นี่คือข้อแนะนำของผมนะครับว่าวงแหวนวิญญาณที่หนึ่งกับวงแหวนวิญญาณที่สี่ ต้องมีเลเวลระดับวงแหวนวิญญาณที่สูงที่สุดนะครับ สอง สามแล้วแต่ครับแล้วแต่จะมีเลยนะหนึ่ง สี่ต้องใส่วงแหวนวิญญาณที่ดีที่สุดนะครับที่เยอะที่สุดที่เรามีนะหนึ่งกับสี่นะครับ อ่าอย่างตอนนี้นะครับ ผมเนี่ย มีแนวคิดนะครับว่า อยากใช้เป็น นกนะครับ นกเนี่ย ถ้าใส่วงแหวนวิญญาณแรกเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมใส่ให้หมดก่อนละกันที่ผมคิดนะ ที่ผมคิดไว้ว่ามันจะมันจะเจ๋งนะครับ อ่า นี่คือที่ผมคิดนะครับคิดไว้เรียบร้อยนะครับคือนกนกนกด้วงนะครับ แต่บางคนเนี่ยก็จะมีเทคนิคการเล่นอย่างเช่นด้วงนกด้วงด้วงกันแล้วแต่ว่าใครจะประยุกต์ใช้อะไรแบบไหนอยู่ที่ทีมครับแต่ถ้าผมแนะนำก็คือ เซตนี้นะ อันนี้ผมขอทริคนิดนึงนะครับถ้าใส่วงแหวนวิญญาณที่หนึ่งเนี่ยเป็นนกเนี่ยใน turn แรกถ้าจะให้ดีนะครับทีมเราต้องมีตัวที่ทำให้ติดไฟครับ เจ้าอ้วนไฟหรือว่าน้องผมแดงนะครับน้องผมแดง ไอ ดี นี้ไม่มีนะครับ ถ้ามีน้องผมแดงกับเจ้าอ้วนเนี่ยเลือกจะตัวใดตัวหนึ่งไปก็ได้นะครับมันทำให้ทีมนั้นนี่ ทีมเพลิงเผาแบบโอ้โห เด็ดมากนะเด็ดจริงๆแต่เสียดาย ไอ ดี นี้ผมไม่มี น้องหัวแดงนะครับ เซิร์ฟนี้นะครับไม่มีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ใส่ก็นี่เลยงั้นเดี๋ยวเราจะไป test กันดูครับว่า จะเป็นยังไงนะครับว่า จะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวใช้จัดทีมเป็น ทีมที่ผมบอกเลยละกันนะครับผมใส่เป็นอ้วนไฟ อ้วนไฟแทนเลย อันนี้ผลจากการที่เพื่อนร่วมทีมตาย จะมีผลให้เราได้รับ buff เพิ่มเติมจากด้วงก็มีอยู่นะแล้วก็ทักษะที่สองเนี่ยจะช่วยให้เรา เก่งขึ้นยิ่งมีเพื่อนร่วมทีมตายครบสี่คนนี่เราจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยแหละนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลอง test กันดู เมื่อเริ่ม turn ครับ เจ้าอ้วนจะไปบินไปเผา นี่ครับ ติดเผาไหม้ทุกคนเห็นไหม ติดเผาไหม้นี่คือส่งผลดีกับเรานะครับ ติดสอง turn นะ แต่ว่าผมว่าตอนนี้อาอาจารย์เอ้อหลงผมออกช้าเกินไป ต้องหาตัว boost damage มาครับ ไฟเกือบหมดเลย อ่ะ ตาอาจารย์เอ้อหลงจัดการเลยครับ ทักษะวิญญาณที่หนึ่งนะครับ ความโกรธเกรี้ยวของมังกร ใส่ใครดี อืม ถ้าใส่ตัวติดไฟที่เหลือก็เจ็บหมดอ่ะ
对付你不需要技巧。
นี่ครับ เป็นไง ที่เหลือก็เจ็บหมด ถ้าตัวนั้นติดไฟอยู่ จะกระจายให้ทุกตัวเนี่ยเจ็บด้วยกันนะครับ ตีธรรมดาก็พอ ติดไฟครับ การโจมตีของตัวไฟตีตีธรรมดาก็ติดไฟแล้วนะ คือลักษณะแล้วผมคงไม่มีใครตาย
这么轻易就被冻住了。
โอ้โห ไม่มีใครตายแต่ติดแช่แข็ง ไส้กรอกบิน เห็ดหอม อ่า ทักษะวิญญาณที่สี่ คลื่นปะทุมังกรไฟ ตับ single target ที่แรงมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการลงตีบอสนะ ตีพวกแบบ ตัวที่มีตัวเดียวอะตัวนี้คือเหมาะมากครับ อาจารย์เอ้อหลงตบได้หมดเลย พวกบอสที่มีตัวเดียวอะไม่ใช่ลงด่านนะ ลงด่านผมว่ามันก็ดีในแบบหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าลงเป็นพวก อ่า บอสเนี่ยจะดีมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ
停下来等着任何人，别挡在我面前，
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาจารย์เอ้อหลงนะครับ
除非你想变成焦炭。
รีวิวกันแบบละเอียดยิบเท่าที่จะทำได้เลยนะ บอกเลยว่าตัวนี้นี่เป็นตัวที่เด็ดมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะปั้นแล้วถามว่าปั้นแล้วใช้ได้ยาวไหม ผมบอกเลยว่าใช้ได้ยาวครับ ยิ่งด่านที่เป็นบอสอย่างที่ผมบอกนะ อย่างตีแย่งไอ้นั่นน่ะ แย่งกระดูกวิญญาณอะไรเงี้ย บอสมันตบแรงใช่ไหมเพื่อนร่วมทีมก็ตายหมดอะไรเงี้ย อาจารย์เอ้อหลงกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าตบบอสตับตับตับแน่นอนครับ สร้าง damage ผมว่า single target เนี่ยเจ๋งสุดๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด sub กดไลค์เนี่ยอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีเลยแหละนะครับ มันคือกำลังใจนะสำหรับคนที่ทำคลิปลงนะ แค่มาหนึ่งไลค์อ่ะแค่มาหนึ่ง sub ที่เพิ่มขึ้นมาแบบผมดีใจมากๆแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวรีวิวตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรเนี่ย ก็คอยติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ Good Luck Have Fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนนะ ระวังโควิด สิบเก้า รักษาตัวกันด้วย ขอให้เปิดได้ เอส เอส อาร์ กันเยอะๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ